สำหรับใน อี พี นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปลุยกันที่ฮอตฮิตที่สุดที่เวียดนามกลางนั่นก็คือ Banahills นั่นเองนะฮะ บางคนชอบเรียกเพี้ยนเป็น Banana Hill นะครับผมซึ่งผิดนะฮะ สำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปลุยกันในเมืองดานังกันแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปในสถานที่ที่เป็นเหมือนไฮไลท์ของเมืองดานังนั่นก็คือ Banahills นะครับผม เราไปรู้จักกันบานาฮิลสักนิดนะครับว่าทำไมใครๆก็อยากมาเยือนที่นี่กัน สำหรับบานาฮิลนะครับในอดีตเนี่ยเป็นที่พักตากอากาศของนักการเมืองและทหารของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาปกครองประเทศเวียดนามในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฝรั่งเศสก็เลยมาสร้างหมู่บ้านที่พักตากอากาศไว้บนยอดเขาลูกหนึ่ง ซึ่งมีอากาศเย็นสบายทั้งปี ซึ่งเมื่อฝรั่งเศสกลับไปแล้วนะฮะช่วงแพ้สงครามก็ปล่อยให้หมู่บ้านนั้นน่ะร้าง จนในปี สองพันเก้า เนี่ยประเทศเวียดนามจึงปรับปรุงโรงแรมที่พัก สร้างสวนสนุก และสร้างกระเช้าข้ามที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งความยาวของกระเช้านั้นยาวเกือบ หก กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งกระเช้าที่นี่นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาที จนจะถึงบานาฮิลนะฮะ ซึ่งกระเช้าเนี่ยขึ้นได้กระเช้าละ สิบสอง คนนะครับ ถ้าไม่มีกระเป๋า แต่ถ้ามีกระเป๋าก็ไม่ควรเกิน แปด คนนะครับ เพื่อความปลอดภัย สำหรับเส้นทางของกระเช้านะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะมี สี่ สายนะครับผม ถ้าสายซ้ายสุดก็คือกระเช้าที่จะไปจอดที่สะพานมือทองนะฮะ หรือ Golden Bridge นั่นเอง ซึ่งเป็นกระเช้ายอดนิยมนะฮะ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็สามารถที่จะแวะชมสวนดอกไม้และพระใหญ่ได้ ส่วนทางด้านขวามือสุดนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นขึ้นตรงไปที่โรงแรมเมอร์เคียวเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับค่ากระเช้าที่ข้ามไปบานาฮิลนะครับ สำหรับใครที่พักที่โรงแรมเมอร์เคียวนะครับ เขาก็จะคิดค่าบริการคนละ ห้าแสนห้าหมื่น ดองนะฮะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้พักที่โรงแรมเนี่ยก็จะคิดค่ากระเช้าเนี่ยคนละ แปดแสน ดองครับผม สำหรับวันนี้นะครับการเดินทางข้ามไประหว่างเมืองดานังไปบานาฮิลนะฮะ ผมก็ได้จองรถไว้ประมาณนั่งได้ประมาณ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ซึ่งอยู่ในราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะฮะ หรือประมาณ หกแสน ดองนะฮะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีไปบานาฮิลครับ
นี่ผมเช่ารถตู้ของพี่เขามานะครับ พี่เขาเป็นคนเวียดนามเลยนะฮะก็เป็นรถตู้นั่งสบายมากนะ ก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารับเราอีกทีโอเค see you
บริเวณนี้นะฮะก็เป็นล็อบบี้นะครับของโรงแรมเมอร์เคียวนะครับผมที่เราจะซื้อตั๋ว นะครับในการขึ้นกระเช้าด้วยนะฮะหรือว่าใครที่จะมาเช็คอินนะฮะก็นำพาสปอร์ตมายืนยันบริเวณนี้ก่อนนะครับ ผมนั่งรถตู้มาเขามาจอดที่บริเวณล็อบบี้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คอินกันก่อนนะครับในการที่จะพักที่โรงแรมเมอร์เคียวที่นี่นะฮะโดยที่เรา ซื้อตั๋วเป็น ticket นะฮะที่จะขึ้นกระเช้าขึ้นไปนะครับ นี่นะครับตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่ที่จะพาไป โรงแรมเมอร์เคียวนะฮะ เป็นเหมือนรถกอล์ฟครับผมอ่า เราก็เดี๋ยวจะผ่าน ตรงที่เขาตรวจนะครับ ตรวจบัตรนะครับ เพื่อที่จะขึ้นกระเช้านะครับผม
วันนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะฮะวันนี้โอ้โหไม่มีฝนแล้ว เรา กำลังเดินทางไปกันขึ้นกระเช้ากันนะครับผม ไปเราไปขึ้นกระเช้ากัน
ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นกระเช้าเคเบิลคาร์มาแล้วนะฮะเพื่อที่จะไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมเมอร์เคียวนะครับเพราะว่าโรงแรมเนี่ยจะให้เราเข้าพักได้ตอนบ่ายสองนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็ไปฝากกระเป๋าไว้ที่นั่นก่อนแล้วเราก็จะไปท่องเที่ยวกันที่ Banahills นะฮะ สำหรับกระเช้าเนี่ยก็นั่งกันแบบสบายๆนะครับเพราะว่ากระเช้าค่อนข้างกว้างนะฮะก็สามารถนั่งได้ประมาณแปดคนนะครับผมรวมกระเป๋าด้วยแต่ถ้าไม่มีกระเป๋าก็น่าจะได้ประมาณสัก สิบถึงสิบสอง คนนะครับ บรรยากาศข้างบนก็สวยงามมากๆฮะอากาศดีนะครับมองลงมานี่แบบสวยงามมากๆเลยนะฮะเราจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะฮะเพื่อไปถึงโรงแรมเมอร์เคียวนะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็จะจอดนะครับใครที่จะลงไปที่สะพานมือทองนะฮะโกลเด้นบริดจ์ก็สามารถลงได้นะฮะแต่ว่าจุดหมายของเราไปที่เมอร์เคียวก่อนครับผม ถามว่าทำไม Banahills ถึงฮอตฮิตเหลือเกินนะครับเพราะว่าอากาศบน Banahills เนี่ยเย็นสบายตลอดทั้งปีอุณหภูมิเนี่ยอยู่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสมีที่พักโรงแรมเมอร์เคียวกว่า สี่ร้อย ห้องนะครับมี French Village นะฮะหมู่บ้านฝรั่งเศสที่ใครๆถ่ายรูปออกมาก็เหมือนนึกว่าอยู่ยุโรปเลยทีเดียวมีสวนสนุกแฟนตาซีพาร์คนะฮะซึ่งเป็นเครื่องเล่นนานาชนิดให้เราได้เล่นกันฟรีเลยทีเดียว
ผมก็อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมเมอร์เคียวแล้วนะครับแต่ว่าที่เนี่ยมันจะสามารถเช็คอินได้ตอนบ่ายสองนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามาก่อนบ่ายสองก็เดี๋ยวจะฝากกระเป๋าไว้ก่อนแล้วนั่งพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราออกไปเดินถ่ายรูปเล่นกันนะครับผมสำหรับโรงแรมเมอร์เคียวเนี่ยผมก็จองได้ใน ราคาประมาณคืนละ สามพันหกร้อย บาทนะครับผมก็ ต้องยอมนะฮะมาเที่ยวที่นี่ Banahills นะครับเขาบอกว่าต้องนอนที่นี่เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆนะครับผม เพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะผมก็มาถึงโรงแรมเมอร์เคียวเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับห้องพักของผมห้องนี้นะครับผมก็จองผ่านเว็บ Agoda นะฮะตั้งแต่เมืองไทยแล้วล่ะนะครับก็ได้ราคาแบบโอเคนะก็ คืนนึงก็ประมาณ สามพันหกร้อย บาทนะครับประมาณนี้นะแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะมีการขึ้นลงขยับขึ้นขยับลงได้นะฮะโดยเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยอาจจะขึ้นถึง สี่พัน เลยก็ได้นะฮะแต่วันนี้ผมก็ได้มาในราคานี้นะครับสำหรับห้องนี่ก็มีความแบบสวยงามนะฮะนี่ก็เป็นแบบสองเตียงนอนแล้วก็บรรยากาศของห้องเนี่ยอันนี้ผมติดสวนสนุกด้วยนะครับบริเวณด้านนอกเนี่ยมีเสียงกรี๊ดกราดเลยเนี่ยกำลังเล่นสวนสนุกกันเลยนะฮะก็สวยงามครับผมมีทีวีจอแบนนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรครบครันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะฮะไปดูบริเวณรอบๆ Banahills กันด้วยนะฮะ บรรยากาศตอนนี้นะครับแบบเปิดหน้าต่างออกมานี่แบบเย็นกว่าอุณหภูมิแอร์ครับผม นี่ม่านพลิ้วลมเข้ามาเย็นสบายเลยครับ นี่ขนาดตอนประมาณบ่ายๆนะฮะนี่ถ้าเกิดยามค่ำคืนนี่ผมว่าน่าจะหนาวเลยแหละ เดี๋ยวดูห้องอาบน้ำของที่นี่นะฮะ อ่าดีงามนะครับ มีฝักบัวใหญ่ด้วยนะครับ มีน้ำอุ่นนะฮะน้ำเย็น แล้วก็มีอะไรให้เนี่ย อ๋อเป็น ครีม อาบน้ำนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นครีมสระผมเนาะถ้าใครใครพักสองคนนะครับนี่เป็นห้อง สุขาครับผมแยกกันเลยนะใครอาบน้ำก็อาบไป นะครับแล้วก็มีห้องสุขาแยกมา อ่างล้างหน้านะฮะแปรงฟันแยกออกมานะครับ ก็จะมีแปรงสีฟันให้ยาสีฟันให้นะฮะ มีสบู่นะครับไปล้างมือได้นะครับ แล้วก็มีเป็นพวก cotton bud นะฮะนี่ มีผ้าเช็ดมือให้เรียบร้อยนะครับผม เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่ French Village แล้วนะฮะบน Banahills นะครับผม วันนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวด้วยกันเลยนะครับผมลุยครับผม อยู่หน้า Sun World แล้วนะครับผม ซึ่งเป็นอยู่บริเวณด้านหน้าโรงแรมเมอร์เคียวนะครับที่เช็คอินนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะฮะ โบสถ์คริสต์นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับสวยๆเลย บรรยากาศที่บาน่าฮิลล์นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะตึก อาคารเป็นแบบ สไตล์ฝรั่งเศสหมดเลยนะครับผม อ่ามีแบบเป็นหุ่นนะฮะ ยืนสองขาตัวสูงๆเลยนะครับผมให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับ น่ารักเชียวฮะ นี่ดูเขาเดินนะครับผม เดินเก่งมาก นี่เห็นเขาเดินอยู่ประมาณเป็นชั่วโมงแล้วนะครับผมไม่ได้พักเลยเนี่ยอยู่บนไม้สองอันเนี่ยนะครับ คึกคืนเลยนะวันนี้นะ บริเวณ French Village นะครับผม โอ้โหอากาศสดใสครับผม ก็ไม่ถือว่าร้อนนะแดดก็ แต่ก็จะมีแดดจัดบ้างนะครับนี่เพื่อนๆดู นี่แบบ ฮิตฮอตเลยนะฮะนี่คนขอถ่ายรูปกันเยอะเลย เก็บภาพสวยๆนะครับบรรยากาศดีๆนะฮะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม สำหรับช่องของ Big Gun Funny Channel นะครับผม วันนี้มาไกลเลยนะครับมาถึงบาน่าฮิลดานังนะครับผมประเทศเวียดนาม ก็อยู่ในหมู่บ้านฝรั่งเศสนะครับบนบาน่าฮิลนะฮะที่ดานังแล้วนะครับ French Village นะครับผมก็จะมีมุมแบบตกแต่งเป็นของแบบสไตล์ฝรั่งเศสเหมือนยุโรปอะนะฮะสวยงามมากๆเลยเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณน้ำพุใหญ่นะฮะ center ข้างกับโรงเบียร์ที่มันเป็นอาหารบุฟเฟ่นะครับผมตรงเนี้ยก็จะเป็นจุด center ที่ใครๆก็จะต้องมาถ่ายรูปเพื่อนๆดูความสวยงามของเขานะฮะนี่เป็นรูปปั้นม้าเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัดเป็นแบบสีน้ำตาลนะฮะแล้วมีน้ำพุออกมาเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันต่อนะครับผมเพื่อนๆดูนะครับนี่เป็นบันไดนะครับแล้วก็เป็นรูปปั้นประติมากรรมเนี่ยแบบ สไตล์ยุโรปเลยนะฮะเป็นสีทองนะครับเดินขึ้นไปแบบยิ่งกว่าเจ็ดชั้นอีกนะ <laughs> ยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดอีกนะฮะแล้วมุมถ่ายแบบสวยจริงๆนะฮะตอนที่ผมมาเลยตอนนี้ฝนก็โปรยปลายลงมาแล้วนะครับเมื่อตอนกลางวันเนี่ยมีทั้งแบบแดดจัดนะฮะมีทั้งหมอกลงตอนเย็นนี่ฝนตกอีกแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับในการที่เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะสำหรับใครที่จะตามรอยมาก็แนะนำมาเลยฮะบาน่าฮิลนะครับที่เมืองดานังสวยงามมากๆครับผม มีมือกับหัวใจด้วยนะฮะ สวยงามครับผม ไม่ต้องไปไกลถึงยุโรปนะฮะมาแค่เวียดนามนี่เองนะครับผม
ตอนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปที่สวนสนุกนะครับผมแฟนตาซีพาร์คนะฮะศูนย์รวมเครื่องเล่น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเล่นฟรีทุกอย่างแล้วนะฮะเพราะว่ารวมไปในค่ากระเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเครื่องเล่นมากมายครับสำหรับที่นี่นะฮะมีสามชั้นนะครับก็จะมีทั้ง Double High Speed Alpine Coaster นะฮะเป็นรถรางเลื่อนนะฮะซึ่งสามารถกำหนดความเร็วได้เองสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น Drop Tower นะฮะซึ่งจะแบบเล่นแล้วก็แบบกรี๊ดกราดกันเลยนะฮะเพราะว่าเครื่องเล่นเนี่ยก็จะลงมาแบบลักษณะนี้นะครับมีพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะครับมีจูราสสิกพาร์คนะฮะเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะไปชมภาพยนตร์สามมิตินะครับซึ่งเราก็ต้องรับแว่นมาก่อนนะฮะแล้วหนังที่ผมชมวันนี้นะครับเป็นหนังแนวสยองขวัญนะครับผมนี่เราไปบุกบ้าน ซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ซอมบี้กันนะครับผม ตรงนี้นะฮะเป็นเครื่องเล่นที่จะให้เราทดสอบความเร็วนะครับในการตีไฟนะฮะนี่แล้วก็ทดลองระบบประสาทของเราว่าจะเร็วขนาดไหนผมก็ไม่พลาดที่จะลองเล่นดูนะครับผม ด้านนี้นะฮะก็จะเป็นตู้เกมนะครับสำหรับให้เราเต้นกันนะฮะนี่ผมก็ถ่ายน้องๆสาวเวียดนามนะมาโชว์สเต็ปให้เราดูกันด้วยโอ้โหน่ารักมากๆครับผม บริเวณด้านนี้นะฮะก็เป็น adventure นะฮะก็เป็นรถรางนะครับซึ่งเขาจะแล่นไปเรื่อยๆนะฮะเป็นอุโมงค์มืดๆแล้วก็ให้เราใช้ปืนเลเซอร์เนี่ยยิงเป้าหมายต่างๆนะครับระหว่างทางนะฮะนี่ระหว่างทางก็มีความสวยงามนะครับแล้วก็จะมีเป้าให้เราใช้ปืนเลเซอร์ของเราเนี่ยยิงฮะก็สนุกสนานไปอีกอย่างครับผม
ครับบน Banahills นะฮะก็จะมีแบบร้านอาหารมีอะไรแบบเยอะแยะเลยนะครับผมบริเวณด้านหลังผมนี้ก็จะเป็นร้านบุฟเฟ่ร้านหนึ่งนะครับก็คือร้านเบียร์พาซ่านะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปรับประทานด้วยกันนะฮะว่าข้างในมีอาหารมีดนตรีสดเล่นจะอร่อยขนาดไหนนะฮะอย่าตามไปนะครับยามค่ำคืนครับผมนะเป็นสีสันแล้วตอนนี้เปิดไฟแล้วครับผม ว้าว ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้กลางคืนก็มีแสงมีสีแล้วนะฮะ นี่เป็นลานเบียร์นะครับเพราะว่าโรงเบียร์ที่เราจะไปทานกันเขาปิดนะฮะ เราเลยแบบ ต้องมา นั่งทานกันที่ลานเบียร์ตรงนี้นะครับผม
สำหรับลานเบียร์ตรงนี้นะครับก็เป็น ร้านอาหารที่เปิดให้บริการนะครับเนื่องจากโรงเบียร์เนี่ยปิดนะครับเราก็เลยมานั่งชิลกันตรงนี้นะฮะคนไทยเยอะมากครับผมอบอุ่นจริงๆอาหารที่เราสั่งมาก็มีทั้งเป็ดบาร์บีคิวนะครับขนมปังไส้กรอกโอ้อร่อยทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็อดไม่ได้นะที่จะขอชิลๆหน่อยนะครับ
คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับเมื่อวานนะฮะผมมาเนี่ยพอดีมันก็แบบถ่ายหมู่บ้านฝรั่งเศสไปก่อนแล้วก็คนมันเยอะมากก็เลยยังไม่ได้ไปถ่ายที่ โกลเด้นบริดจ์เลยสะพานมือนะครับวันนี้ช่วงเช้านะฮะเลยแก้ตัวครับผมตื่นแต่เช้าเลยก็คือว่าประเทศเวียดนามเนี่ยเวลาเท่ากับเมืองไทยนะฮะแต่ว่า อ่าพระอาทิตย์ก็จะขึ้นก่อนเราชั่วโมงหนึ่งนะฮะตีห้าได้สว่างจ้องสว่างแจ้งแล้วอะนะฮะนี่ก็เลยแบบมาแก้ตัวนี่มารอบหกโมงสามสิบห้าเลยนะครับเพราะว่าเราได้เปรียบเพราะว่าเราพักที่โรงแรมเมอร์เคียวนะฮะวันนี้เราก็จะไปถ่ายสะพานมือเอามาฝากเพื่อนๆกันนี่นะฮะ ตอนนี้นี่ cable car ก็เริ่มทำงานตั้งแต่หกโมงแล้วนะฮะก็มีประมาณสามเที่ยวนะครับถ้าจำไม่ผิดเพราะถ้าเกิดสามหลังจากสามเที่ยวนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นรอบประชาชนทั่วไปแล้วล่ะคราวนี้ก็คนเพียบอีกแล้วนะฮะสำหรับใครที่ต้องการตามรอยนะฮะ มาที่นี่รอบเช้านะครับผมตั้งแต่หกโมงเช้ามีสามรอบครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่สะพานมือฮะ ที่ Golden Bridge แล้วนะครับผมสะพานมือนะครับ โอ้โหเพื่อนๆดูนี่ ยังไม่เจ็ดโมงเลยนะแดดจ้าแล้วนะฮะ ที่เวียดนามจะพระอาทิตย์ขึ้นก่อนเราชั่วโมงหนึ่งครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สะพาน Golden Bridge เรียบร้อยแล้วครับผมอยู่ที่สะพานมือนะครับเป็น signature ของ Banahills เลยแล้วผมมาช่วงเจ็ดโมงเช้าครับผมทัวร์ยังน้อยอยู่เราก็สามารถถ่ายรูปเอาสวยๆมาฝากเพื่อนๆได้เลยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเรื่อยๆครับผม เดินรอบสะพานมือนะครับซึ่งกระเช้าเนี่ยเขาจะมาจอดให้นักท่องเที่ยวเนี่ย บริเวณ เขาเรียกว่าถ้าเกิดขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ สายทางซ้ายมือสุดเลยเนี่ยเขาจะจอดแวะที่ Golden Bridge แห่งนี้ก่อนส่วนผมเนี่ย มาที่รีสอร์ทนะครับก็จะลงมานิดเดียวเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับช่วงเช้าๆนะครับเพื่อนๆบรรยากาศดีเวอร์เลยอากาศในตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณอยู่ประมาณสักยี่สิบองศาเซลเซียสได้แต่ว่าแดดมันกำลังสวยเพราะว่าถ้าเกิดช่วงบ่ายเนี่ยถ่ายออกมาหน้ามันจะดำๆนะฮะตอนนี้ก็แบบบรรยากาศดีมากครับผมเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันที่ Golden Bridge ต่อครับ นี่เพื่อนๆดูความสวยงามนะฮะเป็นรูปมือสองข้างเลยแสงกำลังสวยมากครับผมเจ็ดโมงเช้า
เมื่อเราเดินผ่านสะพานมือทองนะฮะ Golden Bridge มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สวนดอกไม้นะฮะที่ประดับประดาไปด้วยประติมากรรมแบบแปลกๆนะฮะ ก็คือเป็นรูปมือรูปขาของเจ้าปีศาจนะฮะที่เราลงมาจากสะพานมือทองเมื่อสักครู่นะครับ เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะฮะชมบรรยากาศยามเช้านะฮะสวยงามและก็เย็นสบายมากๆเลย ตรงนี้ก็เป็นประติมากรรมนะฮะเป็นเหมือนอุโมงค์และประดับประดาไปด้วยกระเบื้องสวยๆนะฮะสามารถถ่ายรูปออกมานะครับหามุมออกมานี่แบบถ่ายได้สวยทุกมุมนะครับเพื่อนๆ
สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตจบแบบเท่ๆเลยครับผมเพื่อนนะครับสำหรับคลิปที่บาน่าฮิลที่ดานังประเทศเวียดนามนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีกสำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะไปแว้นก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าบ๊ายบายดานังไปแล้ว